น้ำตกแม่ยะ
เก็บมอสไปฝากอีลำไยไหม แล้วก็
เรื่องอะไร เลี้ยงเลยนะ
พยายามเลี้ยงมอสที่บ้าน
อ๋อ จริงๆมันมีขายนี่มอสอบแห้งอะ
มันต้องขึ้นไปตรงไอ้เนี่ย ที่เราเคยขึ้นไปไอ้ดอยอินป่ะ เก็บมอสข้างทางอ่ะ
พี่แพรครับวันนี้เราก็จะมี mission ในการมาเที่ยวน้ำตกในวันนี้นะฮะ ก็คือ
ค่ะ
เรา
ว่า
จะต้องขอฝรั่งถ่ายรูปให้ได้คนละ2รูป
เราจะเจอไหมอ่ะ จะเจอไหมวะ
<laughs> บ้าคนเยอะจะตายดูดิ
มายังไม่มีมนุษย์เลย
ดูดิ
ไม่น่าจะอยู่ อยู่ เห็นไหม
จริงๆวันนี้เราจะไม่โดนยุงกัดนะ ใช่เพราะว่าวันนี้วันที่เท่าไหร่15 กันยาไง
เราอยาก 15
<laughs>
คือไอ้คันที่เราอยาก
complete ไหม
มากอ่ะ แก้วใช่ค่ะ
ใช่
สวยมาก มาซ้ำอ่ะคิดว่าแบบมีสิทธิ์มาซ้ำได้
มาหาพักพวกมา
เอาข้าวมากินนะ
มา ครั้งเราไปขอเอาส้มตำมาด้วยนะ
ที่ข้างหน้าเขามีขายมีไก่
จริงเหรอ
เขามีไก่ต้มขายอยู่ข้างหน้าไก่ย่าง
แต่ถ้าเดินกลับไปก็คือ1 กิโล
ตรงที่จอดแล้ว
แต่เมื่อกี้ดูเหมือนไม่มีคนเลยมีใช่ปะ
มี คนที่ขายมี สองคน
อ๋อเขาชื่ออะไรอ่ะ อันนี้ก็บอกเนี่ยเราจะเอาคลิปนี้ไปลง YouTube แล้วก็จะบอกทุกคนว่าถ้าเกิดว่าหิวก็คือซื้อกับ ข้างหน้าเลยเพราะเดินเข้ามาเนี่ยโลนึง ใช่
ประมาณ
ประมาณ แล้วตอนนี้หิวมาก แล้วก็แบบ นี่ เราค้นพบว่ามีคนแบบ มาสูบบุหรี่ที่นี่ แล้วก็กินข้าวที่นี่แล้วก็ทิ้งขยะเยอะมาก เมื่อกี้จริงๆก็เก็บไปแล้ว1ชิ้น ก็คือ XO ไม่ใช่ XCO something จำไม่ได้ละ อย่าทำแบบนี้นะเด็กๆ นะจ๊ะโตขึ้นมาเราจะไม่ทำเหมือนผู้ใหญ่กลุ่มนี้เรารู้ว่าเขาเป็นใครเราจะไม่บอก แต่เราจะไปตามถ่ายเขา เราจะไม่เบลมเขาหรอกเขาถูกสอนมาแบบเนี้ย อันนั้นคืออะไรอ่ะ หมดแล้ว
ก็ถือว่าขยะน้อยนะที่เนี่ย
เออถือว่ายังโอเคเพราะว่าจริงๆอ่ะมันไหลไปกับน้ำหมดแล้ว
อันนี้ดูเหมือนสร้างอ่ะ
เออว่ะ มันเคยก่ออะไรไว้แล้วก็อ๋อมันเป็นสะพานมีฝั่งนู้นด้วย พี่แพรปิดคลิปหน่อย
ฮะ
ปิดคลิปหน่อย
ปิดคลิปหน่อยได้ค่ะ
เฮ้ย ต้องไปอินเดียทำไมนะ
พกที่ฉีดตูดไปด้วย
เอาไปยังไงอะ
เป็นแบบ มันจะเป็นแบบ หมุนหมุนกับขวดน้ำเว้ย
อ๋อแล้วก็บีบขวดน้ำใช่ไหม
แล้วก็ บีบ แล้วก็มีอีกเวอร์ชั่นที่เป็นแบบใส่ถ่านหนึ่งก้อน
อ๋อแล้วก็เป็นไฟฟ้าแล้วมันก็พุ่งน้ำไปเลย
แต่ว่ามันน้ำมันแบบแตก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 
แง่ก็ล้างยากดิ